โอ้โห
แล้วถ้าลงรักกันนะ
สวย
โบราณนะนะ
ดูเนื้อนี่เป็น เซียนชอบเรียกอะน้ำมากน้ำมาก รักอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งเหมือนพักรอดพระคง
ผมรื้อพระเนี่ยพระผมมีเยอะนี่มีอีกหนึ่งชุดนะที่ผมอยากจะ บอกเลย เนี่ย หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกวัดโคนอนหนึ่งห้า
อืม อือหือ
ถือเป็นปู่โต๊ะยุคต้นด้วยนะ
ยุคต้นพี่
คือหนึ่งสี่เนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนี่ย
พิมพ์นางพญาหายากนะ
ติดตา อืม
คือถ้าครบชุดหายากจะมีบางคนยังไม่รู้เลยคิดว่ามีแต่ปิดตา
พี่อริยะบอกว่าพระสวยๆทองนั่นนะ
ใช่ครับ
หน้ากลมมงคลกลางอ่าอือหือ
เนี่ย
โหหายาก
คือถ้าใครอยากจะได้องค์ครูว่า นะ ปิดตา
อืม
นะครับ วัดโคนอน
อืม
นะที่ถอดพิมพ์จากปู่เอี่ยมวัดหนังมา แล้วปู่โต๊ะเสกเนี่ย
อืม
แท้ดูยังไงเพราะเก๊ออกมาเยอะ
ใช่
อ่านะโค้ดอะเป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่ช่วย นะชี้ชัดแท้เก๊ได้
ต้องล่ำสมส่วนอ่าโอ้โห
ความความล่ำความเก่าอ่ะบางทีพระแบบเนี้ย
ทำได้ทำได้
ยาก
อืม
ดูยากแต่โค้ด
แต่โค้ดเนี่ยช่วยได้
จบเลยพี่นะ
โค้ดนี่จำเป็นเลยครับรุ่นนี้
ต้องดูยังไงครับโค้ดอ่าเดี๋ยวรอแป๊บนะพี่รอโค้ด
อ่า ดูให้เป็นอย่างเงี้ยพี่
ตอก
คมคม
ประเด็นน่ะพี่มีแท้ไว้ไว้สักองค์หนึ่งไว้ดูอ่ะ
อืม แบ่งเท่าไหร่ครับยากเอาไว้มาเป็นองค์ครู
อ่ะอันเนี้ยไม่ต้องเอาเป็นองค์ครูหรอกพี่ใช้ก็ดีเพราะปิดตาปู่โตยุคต้น
อืม
อ๋อวัดวัดบูชา
ชุดนี้วัดประดูชิมพีให้บูชา สองพันห้าร้อย พี่บุญส่ง
เมื่อตอนออกนานแล้วใช่ไหม เมื่อปีหนึ่งหนึ่งกว่าใช่
ก็เดี๋ยวหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ใช่เมื่อตอนปีหนึ่งห้าสองเยอะนะถือว่าแพงนะ
โอ้พิธีใหญ่ด้วยนะ
แล้วดูดิโค้ดเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็เอาไว้
ผู้โต๊ะเป็นประธานในพิธีเสกครับรุ่นนี้
นี่แล้วครบสามองค์นี้หายาก
อืม อืม โอ้โห
ตอนปีหนึ่งกว่าสองพันห้าร้อยบาทก็แพงนะถือว่าเยอะ
ใช่ครับตู้พระในวัดประดูชิมพีมีให้บูชา สองพันห้าร้อย บาทครบชุดอ่า
ตอนนี้ยังมีไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่พี่ก็บอกมา
ต้องถามพี่ว่าตอนนี้ยังมีไหม
อ่า โอ้โหโค้ดคมคมเป็นการตอกอ่าไม่ใช่การถอดครับจัดมาครับเท่าไหร่ครับอาจารย์ชุดนี้อาจจะรอแป๊บพี่น้อง ปิดตาโคนอนปีหนึ่งห้า
นี่ถ้าชุดเนี้ยวัดประดู่ฉิมพียังมีต้องต้องต้องรีบไปเอาเลยนะเพราะว่าแค่องค์เดียวเนี่ยปิดตาเนี่ยเขาก็ขายกันสองพันแล้วนะ
ใช่ ที่ตู้วัตถุมงคลวัดองค์เดียวพันห้าพี่สมชาย โอ้
ใช่เพราะอย่างเงี้ยเซียนพระเขาก็แบ่งกันในไลฟ์สดเนี่ยพันห้าสองพันแล้วนะ
ใช่ใช่พี่
เฉพาะปิดตานะแต่นางพญาหายากกว่า
เฉพาะปิดตาอย่างเดียวแต่ถ้านางพญาพระรอดครบชุดเนี่ยหายาก
ดูในตอตอยังพันพันห้าเลย ผมเห็นเซียนใหญ่ยังแบ่งเกือบสองพันเลยครับ
ใช่ผมจึงงงไงถ้าบอกว่าครบชุดหน้าตู้สองพันห้า
อ่า
ผมอะอยากจะไป อยากจะให้ซื้อมาฝากผมด้วยนะ
พี่อาริยะบอกว่าปิดตา เลี่ยมทองสวยครับพี่อาริยะ
อ่าถ้าถ้าเอาไปเลี่ยมทองจะสวยมาก
ผมไม่เคยเห็นใครแบ่งต่ำกว่าพันห้านะครับปิดตารุ่นนี้
ผมอะ บอกเลยนะ ผมได้ผมมาซื้อพระปิดตาวัดโคนอนเนี่ย มาตอนนั้นน่ะเจ็ดร้อยองค์อะ ตั้งแต่อยู่ตลาดกอบกุลมาสี่ปีที่แล้วอะ
ใช่ ถ้าอาจารย์แบ่งพันสองผมขอสิบองค์นะครับอ่า องค์นี้องค์หนึ่งต้องมีพันห้าพี่สัญญาหน้าฝน
ขอบ แล้วผมเลยงงว่าถ้าหน้าตู้ครบชุดสองพันห้าต้องต้องรีบเช่า
ต้องถูกถูกมากใช่โอ้โห
ผมยังอยากจะไปเช่าเลย
ผสมมวลสารของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้วยครับรุ่นนี
ใช้่
อือ
อันนี้เป็นองค์ในกล่องเห็นปะ นี่ผมมีเก๊ด้วยนะเอาไว้เปรียบเทียบอะ
อืม ชัดเจนสุดๆครับทั้งพิธีปลุกเสกและมีลูกการปลุกเสกด้วยปิตารุ่นนี้จำได้อาจารย์มีเป็นถุงพี่เฉลิมชัย
ชู
อ่า โอ้โห
นี่ฮะ ซึ่งโค้ดเนี่ยแม้จะมีเส้น ผ่าตรงๆ
อือหือ
โค้ดเป็นโค้ดตอก เนี่ยแล้วมีเส้น ผ่า แล้วของแท้โค้ดตอกทีละทีนะเขาจะไม่อยู่ตำแหน่งเดียวกันอะ
อืม
เห็นไหมไม่ได้อยู่จุดเดียวกันแล้วก็เนี่ย เอียงซ้ายมั่งเอียงขวามั่ง สวัสดีครับหนูธนกิจอ่า
ตอนนี้พันห้าทุกองค์อ่า
เสกเก้าวันเก้าคืน
ใช่
นี่ดังนั้นนะฮะสี่ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อมา ด้วยความศรัทธา ใครอยากได้มา มิสเตอร์โอมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
มรดกยามแก่ของน้าโอ๊ต
อ๋อ
เนี่ย
นี่ในเว็บ พระประจำ
นี่อันนี้เว็บขอได้เจ้าของผ้าด้วยเว็บไซต์พระประจัน
อ่า ศูนย์เล็งจะคมมากครับอ่าขอบคุณมากครับแบ่งองค์เท่าไหร่ครับพี่วีรวุฒิเออใช่พี่ก็บอกว่ามันไม่มีถูกผมก็ยังงง
สี่พันเห็นปะ ผมก็ยังงงว่าถ้าครบชุดหน้าตู้
อืม เราก็ติดตามข่าวสารอยู่
สองพันห้า
อ่ะ โอ้โหไม่ถูกนะครับ <laughs> สี่พันพี่ดูดิ
แล้วสมบัติยามแก่ของผมก็หมดแล้วด้วยนะ นะฮะ
เอาแล้วแบ่งเท่าไรอาจารย์ยากได้ถ้าพันสองขอสิบองค์ถุงยังเดิมๆจากวัดอ่าโอ้โห
ให้แค่ในถาดนี้เท่านั้นนะ
ให้
ใครเอาปิดให้ทันนะ
โอ้
นะ ให้สำหรับคนที่ จะเอาสิบองค์ก่อน มีใครอยากได้สิบองค์ไหม
อ่ามีพี่ๆท่านไหนอยากได้สิบองค์ไหมครับ ใช่ครับอยากได้สิบองค์
ไม่ได้แบงค์ เอาไปห้าองค์พอ
ห้าองค์
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวใคร เขาปิดทีเดียวหมดตายเลยให้ปิดได้คนละไม่เกินห้าองค์
อืม อ่าเต็มแม็กคือห้าองค์
อ่าไม่เกินห้าองค์
ห้าองค์เท่าไหร่พี่
นี่ปิดได้ทันนะ ห้าองค์ ปูโต๊ะยุคต้นแล้วตอนนี้มีเก๊กเกินการเลย
อือหือ
เพราะแท้ๆนี่เนี่ยเป็นที่ยอดนิยมของวงการ ห้าองค์ เอา สองพันหก เท่าองค์ละห้าร้อย
อ่าปิดแล้วตามด้วยสองพันหกร้อยครับ อ่าห้าองค์สองพันหก
โอ้โหเขาขายองค์หนึ่งก็เกือบสองพันแล้วพันกว่า
อ่า
นะฮะ แล้วเป็นพระปิดตาที่ใช้ได้สบายใจใช่ไหมพี่อริยะ
คิดไปกำไรเลย
เอาองค์เดียว นะใครทุนน้อยองค์เดียว
อ่าหนึ่งองค์นะครับ
องค์เดียวแล้วเนี้ยสวยเต็มร้อยด้วยนะ
ใช่ก็รวย
ที่อื่นไม่ได้เห็นสวยเพราะเนี้ยอยู่ในซองเดิมถุงเดิมเลย นี่หัวใจรัวๆมาให้สมศักดิ์ศรีหน่อย ถ้าไม่ใช่ทุนเก่าผมแบ่งคุณไม่ได้หรอกถ้าไปซื้อทุนใหม่มาให้อ่ะ องค์ละแปดร้อย
องค์ละแปดร้อย
โอ้โห องค์หนูขายพันฟ้า
องค์เดียวองค์ละแปดร้อยพี่วุฒิชัยก็ปิดสองพันหกพี่สุทธิชัยก็ปิดสองพันหกนะครับอ่า
ปิดไปกำไรเลยครับ
ปิดแล้วตามด้วยแปดร้อยครับพี่ปิดแล้วตามด้วยแปดร้อย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตอนส่งอ่ะแยกซองทุกองค์นะ
อืม
ครับ
ไม่ใช่ใส่กองกันเป็นสิบองค์ไม่ได้นะ
แยกถุงแยกถุง
นะ
แยกถุงละองค์
อืมพี่
แล้วนี่คือได้ใช้ปิดตาปู่โต๊ะ
อ่าพี่ไมตรีปิดแปดร้อยพระปิดตาปุโตยุคต้นพี่อาริยะอ่าปิดแล้วตามด้วยแปดร้อยครับพี่
โค้ดโค้ดตอกมือตอกเครื่องอ่ะ
องค์เดียวนะครับ
ตอกมือตอกทีละองค์
พี่
แต่ยังไม่ตรงกันโค้ดโค้ดเดียว
ไม่ตรงกันไม่ตรงกัน
พี่สับเพิ่มพูนแมคโครก็ปิดสองพันหกนะครับอ่าปิดห้าองค์นะพี่นะ อ่าปิดแล้วตามด้วยแปดร้อยครับ โอ้โห มีแบบยกร้อยไหมผมจะลงทุนให้น้องไปไลฟ์ในตอตออ่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่
พี่จ๋ามีไว้ให้ใช้ผมอะ
อืมโอ้โห ปิดแล้วตามด้วยแปดร้อยนะครับ องค์เดียวพี่พีปิดห้าองค์กันมาหมด <laughs> โอ้โห ปิดแปดร้อยขอบคุณครับอาจารย์ครับพี่ณรงค์ชัย
ครับ เห็นไหมสูงต่ำไม่เท่ากัน
อืม
โค้ตอกทีละองค์
ธรรมชาติอือหือ
โยกซ้ายโยกขวาไม่เท่ากัน
เนื้อเหมือนยี่ห้าศตวรรษนะ พี่ทีมปิด สองพันหกร้อย ขอบคุณครับพี่คงศักดิ์ปิดแปดร้อยขอบคุณครับพี่อ่า
อ่ะมิสเตอร์โอ
ชมบ้านกลางมงคลกลางด้วยครับอ่าได้ครับพี่เดี๋ยวรอสักครู่ พี่วีละปิดแปดร้อยขอบคุณครับ บ้านกลางสวยมากครับองค์นี้พายคู่ตัดเดียว
ก็คุณแขวนบ้านกลางพระเกจิอะไรก็ไม่รู้อะนะก็หลักหลายๆแสนเป็นล้านก็มีอะ สำหรับผมก็ นะต้องบอกว่า พระในฝันของคนเล่นพระก็คือต้องได้บีขุนแผนบ้านกลางอะ ไม่ต้องไม่ต้องบรรยายสรรพคุณไม่ต้องบรรยายพุทธคุณ
อ่า
เพราะเขาล่ำลือกันมาตั้งแต่สมัยเป็นร้อยปี
โอ้โห ใช่อืม
นะฮะ
ส่องเนื้อพระหน่อยครับพี่อาริยะ
แจ๋วเลย
โอ้โห
แล้วถ้าลงรักกันนะ
สวย
โบราณนะนะ
ดูง่ายเป็น เซียนชอบเรียกอะน้ำมากน้ำมาก รักอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งเหมือนพักรอดพระคง หนักบางๆคลาสสิก
เห็นความเก่าไง
อืมอย่างนี้ดูง่าย
คลาสสิกอะผมบอกเลย
ลงรัก ลงรักลงรักแพงกว่าไม่ลงรัก
ก็ลงรักแพงกว่าอยู่แล้วเพราะถ้าคุณไปลงรักใหม่ก็ต้องรออีกสองร้อยปีอะ
ก็หนู
ถึงจะแดงแบบเนี้ย
อืมก็หนูขายก็ลงรักจะแพง พิมพ์ใหญ่ ล่ะครับอาจารย์โอ้
พิมพ์ใหญ่ไม่มี
ไม่มีหายากใช่
พิมพ์ใหญ่หายาก
โอ้โห สองนาทีครับหน้ามงคลอ่าเดี๋ยวรอ
แล้วปกติหน้ามงคลจะพิมพ์ลึกเนี่ยจะหายาก ถ้าพิมพ์ลึกลอยลอยเด้งเด้งแบบนี้หายาก แล้วพระกลุ่มเขาจะเป็นพ่อโตบางกระทิงขุนแผนบ้านกลางถ้ามีรัก แพงกว่าไม่มีรัก
นักสะสมระดับหัวแถวเขาสะสมกันแบบนี้อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่จะสะสมบ้านกลางให้ครบทุกพิมพ์ยากมากอือหือ
ให้ณตอนนี้ให้หาแท้ให้ได้ก่อน บางทีหมดตังค์เป็นแสนยังไม่ได้แท้เลย เนี่ยครับถ้าพิมพ์ลึกแบบนี้
ลงรักแพงกว่าสองเท่าตัว
ถูกต้อง
ดูง่ายมากๆพี่อาริยะครับพี่โอ้โห
ครับ โอ้โหขึ้นหน้าจอถ้าไม่แท้นี่อายเขาทั้งประเทศแน่ๆ ปะ สองนาที
สองนาทีครับรายการนี้
ขอเขียนราคาใส่มือก่อน
โอ้โหเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
แล้วองค์นี้พิมพ์ลึกอ่ะปากกาหายวันนี้เคลียร์โต๊ะโอวุ่นละ
มาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
เอาเจอแล้ว เกือบหาปากกาไม่ทัน อันนี้อันนี้อันนี้
มา
นะ ทองอย่างนี้เลยมีสองหมื่นแล้ว นี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหนาๆห่วงหนาๆ
ทอง ที่ที่สองต้องมีเลยด้วย
ทองสามหมื่นจะทำได้หรือเปล่าโอ้โห มาที่สองหมื่นห้าพันบาทมาที่สามหมื่นบาทครับมีพ่อแชมป์ตากล้องไหมครับพี่ช่างเอกัวล่า มาที่
หมด
โอ้หมดครับพี่
พอพอแจมมีแต่ไม่สวย
อ่า
ถ้าไม่สวยอะมีถ้าสวยหมด
หมดครับพี่มาที่สามหมื่นบาทมาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่สามหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายครับโอ้โหอยู่ที่สามหมื่นหกพันบาท พระเปล่าเปล่าห้าหมื่นจะเช่าได้หรือเปล่าเพราะว่า
คือถ้ามีรักอ่ะ
ลงรักอ่า
คือต้องบอกนะถ้าคุณไปลงรักใหม่อ่ะจะให้แดงแบบนี้ต้องรอสองร้อยปีขึ้นไปอ่ะ ฉะนั้นพระมีรักอ่ะจึงดูจึงแพงกว่ามีน้อยกว่าและแพงกว่าไม่มีรัก
สมัยตลาดวัดมหาธาตุบางแผงเช่นแผงลุงยูนมีพระบ้านกลางให้เช่าเป็นร้อยองค์พี่อาริยะโอ้โหสุดยอดครับพี่
ถูกครับ แต่ณปัจจุบันก็สาบสูญไปแล้วก็เหมือนกับเหรียญปู่หลิวอะ
อืม
สร้างเป็นหมื่นองค์ก็ยังราคาเป็นแสน
โอ้โห มาที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทมาที่สามหมื่นแปดพันบาทที่พี่มานะมาที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทที่พี่คิส อ่าอยู่ที่พี่คิสนะครับสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย ทั้งเนื้อพระทั้งลงรักเก่าดูง่ายธรรมชาติมากตอนนี้ราคาพระแถมทองอยู่ที่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นเก้าพันหกร้อยบาทที่พี่อาริยะมาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นบาทที่พี่คิสนะครับราคาสุดท้าย
โอ้ย
ผมบอกเลยนะใครก็แล้วแต่นะจะเป็นหัวแถวนะเก็บของที่ พิเศษกว่าคนอื่นเขา
โอ้โห นับองค์ได้แบบลงรักอ่าอยู่ที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
เหลือเวลายี่สิบกว่าวินาทีพี่ๆเพื่อนๆ
อยู่ที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สี่หมื่นหนึ่งร้อยมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาท
อันนี้พระพระเปล่า พระเปล่ายังไม่ได้เลย
โอ้โห มาที่สี่หมื่นสองพันบาทที่พี่อ้นเกียรติศักดิ์นะครับอยู่ที่พี่อ้นเกียรติศักดิ์มาที่สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยที่พี่อริยะอยู่ที่พี่อริยะสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสาม
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วกับองค์นี้
โอ้โห มาที่สี่หมื่นสาม มมาที่สี่หมื่นสามพันครับมาที่สี่หมื่นสามพันสองร้อยที่พี่อาริยะอยู่ที่สี่หมื่นสามพันสองร้อยที่พี่อาริยะครับราคาสุดท้ายสี่หมื่นสามพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย มาที่สี่หมื่นสี่พันบาทมาที่สี่หมื่นสี่พันหกร้อยบาทที่พี่อาริยะครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โหจะเป็นลม
จะไปลม
อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันบาทที่พี่อ้นครับมาที่พี่อ้นสี่หมื่นห้าพันบาทครับพิมพ์คำว่าปิด ไปแล้ว
เชื่อมันน้อยเดียว
โอ้โห ปิดไปที่พี่อ้นกิติศักดิ์นะครับสี่หมื่นห้าพันบาทถ้วน เดือดเดือดเดือดอ่าโอ้โห ราคานี้ถ้า
คืออย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเป็นลงรัก
อืม
รักเนี่ยให้เอาไปลงวันเนี้ยต้องรออีกสองร้อยปีเสือแดงแบบเนี้ย